แต่เขาบอกว่าตอนเด็กๆหน้าฟาด คนเรียกว่าเด็กเปรตเขาเรียกหนูเป็นแบบนั้นจริงๆหรอ
ก็เหมือนตามกองถ่ายอะไรเงี้ยคือหนูด้วยความที่หนูทำงานตั้งแต่เด็กๆแล้วก็จะมีความแบบดื้อในแบบของเราคือหนูจะเป็นคนเด็กๆค่อนข้างแบบเอาแต่ใจถ้าร้อนหนูก็จะไม่อยากอยู่ในที่ร้อนๆหนูก็จะแบบไม่ทำเพราะหนูร้อนอะไรเงี้ยแต่เราแค่เป็นคนแบบชัดเจนว่าฉันไม่ชอบความร้อนนะหรือว่าฉันไม่ชอบใส่เสื้อผ้าที่มันรัดๆแล้วมันอึดอัด
คันๆนู่นนี่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าหนูโดนบังคับให้ใส่หนูก็จะหงุดหงิดแล้วหนูก็จะแบบหน้าเป็นตูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหวี่ยงไหมแบบไม่เอาหนูไม่ใส่เลยอย่างนี้มีไหม
ความ ก็จะมีตอนเด็กๆก็จะมีความแบบ
ไม่อยากใส่นี่งอแง แล้วพองอแงปุ๊บคนก็จะด่าแบบ
เฮ้ยเป็นอะไรเด็กใส่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาด่าต่อหน้าไหม
หนูว่าเขาก็พูดไปกันแล้ว
เราก็คิดว่าเขาคงด่าไม่จริงหรอกจริงๆเขาด่าจริง
หรือว่าเขาอาจจะด่าจริงก็ได้
โสดแล้วโดนแบนจากแก๊งเพื่อนแก๊งลุงลังยังมีอยู่จริงไหมและเขาฟาดผู้จัดการจริงไหมอันนี้ต้องคุยค่ะ เคลียร์ค่ะเคลียร์ค่ะ เคลียร์นะคะ ดูเต็มตรงนี้ค่ะเคลียร์ค่ะ ดูค่ะ